สวัสดี เอฟ ซี สุคนเด้อสวัสดีทั่วโลกสวัสดีผู้มาอยู่มาเบิ่งย้อนหลังให้สวัสดีโอ้ยพี่น้องเอ้ยลดเสียงก่อนเสียงดังแฮงขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจเด้อสวัสดีไอสวัสดีพี่ Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house Duangduean Thank you เปิดการมองเห็นเด้อพี่น้อง love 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 เปิดการมองเห็น เอาไปใส่นอนไปเที่ยวใส่นอนบรรยากาศสวยงามไปเที่ยวใส่นอนเนาะสวัสดีสู่คนเด้อพี่น้องสวัสดีทั่วโลกทั่วไทยเด้อสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจสิเอาอันนี้ลงจักหน่อยกันนะขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุก love เด้อขออนุญาตลงไลฟ์จักหน่อยกันนะทางพี่หัวตะขึ้นใหม่ดอกทางพี่แต่ว่าสิเอาเคียงนี้ลงก่อนสิเอาทางพี่ลงก่อนพี่น้องครับโอ้ยลืมเอาโอ้นี่ไว้แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีเด้อลุงมิตรสวัสดีเด้อส่งกำลังใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตรฝนตกฝนตกฝนลงเปิดหน้าก็เว้าบ่ <laughs> เปิดหน้าก็เว้าบ่ค่อยถูกปานใดสวัสดีค่ะพี่ระวีขอบคุณหลายๆเด้อพี่ระวีขอบคุณหลายๆอันบ่ได้ลงอั่นคลิปช็อตหลายมื้อแล้ว <laughs> เกิดอุบัติเหตุเลยบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยอันไลฟ์ก็บ่ค่อยได้ขึ้นดู๋คือแต่ก่อนปานใดดอกขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องบ่ได้ขึ้นดู๋ซื่อๆเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแต่ก่อนขึ้นดู๋อยู่บัดนี้โอ้เสียงพัดลมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดพัดลมให้จักคราวอ่าพัดลมมันเข้าแม่นบ่พัดลมมันเข้าเนาะเดี๋ยวไปลดพัดลมจักคราวอืม โอ้ยฮอดยามรีดผ้ายามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะ รีดผ้ายามมื้อแลงเด้บัดนี้ ได้เวลารีดผ้าสิไปหาเก็บผ้ามารีดอยู่ฝนตกมื้อนี้ก็ฝนตก ทำไปประสาของแม่นอยู่ลุงมิตรเอาแต่ตามกะเยิมคือว่านั่นล่ะ <laughs> ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะทำตามกะเยิม มื้อใดโดนร้ายก็บ่เฮ็ดมื้อใดโดนร้ายก็ นั่น ผมก็เพิ่งลงเวที <laughs> อันนี้ก็ อั่น ว่าสิลงเวทีอันนี้อยู่นี่ เปิด เปิดไลฟ์ อั่น ไว้